โอ้ยบ่รอดนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าหากินหมาน นี่แหละครับฝนตกมาขึ้นนี่ ออกไปใต้ครับพอได้ต้มครับ แก้ว สบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกบสายป่าได้ยืนอยู่ที่พื้นที่บ้านอันเขาขาดครับ นี่ครับ มาหาเก็บเห็ดครับกับพ่อได้แกงอยู่ครับผม บ่รอนะครับ แต่ว่าหากินหมานเฮ้ยเห็ดเพาะ อันนี้เพิ่งขายโลจักบาทครับเห็ดเพาะครับ
โลละ400
โลละ400ตอนนี้นี่เฮายืนอยู่ที่พื้นที่บ้านหยังเนาะครับ
บ้านเขาขาดตำบลกลางไงจ้ะอำเภอบ้านผือจ้ะ
จังหวัดอุดรธานีว่าแม่น้ำสวนบ่แม่นตัวนี้ นี่ครับพี่น้องครับพิกัดครับอยู่ที่บ้านเขาขาดครับ อยากจะได้เห็ดเพาะหรือว่าผักหวานหรือว่าเห็ดแนวอื่นครับ โอ้โห
เฮ็ดละโงก
เออ
พอเฮ็ดเพิง
บ่ต้องไปเก็บให้มันเมื่อยครับพี่น้องครับอ๋ออันนี้เห็ดละโงกป่ะครับนี่ครับ
จ้าเฮ็ดละโงก
งูเหลืองแล้วงูแดงเองเลยเรางูแดง
ละโงกแดงครับละโงกแดงเป็นจังซี่ครับ
เฮ็ดละโงกขาว
อันนั้นก็ละโงกมาครับ
อ่ะบ่อันนี้เห็ดผึ้ง
จานจักบาทครับนี่ จานละ100โอ้
โอ้นี่อันนี้ก็ร้อยป่ะครับเนี่ย
อันนั้นจานละ200
โอ้อันนี้จานละ200วันเดียวหลายก็จานละ100นะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับบ่ต้องไปเก็บให้มันเมื่อยครับ มาเลยครับที่เขาขาดครับ บ้านเขาขาด
คุณแม่นวัด
คือแนวอยู่แนวกินหลายหลายครับพี่น้องครับอู้อันนี้ปลาแดกอึ่งตัวนี้ฮะ
มีฮอดปลาแดกเอื้อ
โอ้ยมีฮอตปลาแดกอึ่งปลาแดกอึ่งนี่กับปุ๊กเท่าไหร่ครับเนี่ย
12 บาท
โอ้ย5 ขวด
เนี่ย
โอ้ยอันนั้นบอกว่าอัน12 บาทอันใส่อึ่ง
บ่
เออ <laughs> นี่ครับเห็ด อันนี้คือเห็ดหยังครับนี่ครับ เห็ดเผิ่งคือกัน นี่โอ้ยอย่าไปเก็บมันเมื่อยเด้อมาหมองเดียวคือจบเลยครับ ได้ฮอตอึ่งได้ฮอตหน่อไม้นี่มีหลายร้านอยู่นี่เนี่ยครับเลี้ยงกันลาบสายอยู่พี่น้องเอ้ยอย่าไปหาเก็บมันเมื่อยเด้อเนี่ยมาเขาขาดหมองเดียวจบเลยครับมีฮอตเห็ดกระด้างครับผม
อันนี้เฮ็ดเพาะบ่ครับ
แม่จ้ะแต่ว่าข้างในล่างจ้ะ
โอ้บ่ทันได้ล้างเนาะ
โอ้200
โอ้ย20 บาท
ฮะ
20 บาทหน่วยเดียว
บอก โอ้หน่วยเดียว
เดียวเดียว
โอ้
เอาอันนี้ล้างแล้วป่ะครับนี่โอ้อันนี้ล้างแล้วอ่ะอันนี้แถมนี่ให้พ่อมแถมผัก
เจ้าเสื้อนี่เพิ่นแถมผัก
ว่า โอ้ย เฮาบ่ต้องซื้อเดี๋ยวเฮามื้อนี้เฮาสิไปหาเก็บครับ ไปเก็บเอาครับไปเก็บเอา
ทันอยู่บ่
ทันครับทันเพราะว่ามันออกหลายครับ
อันไหนจ้า
เอาลบทางครับลูกค้าเพิ่นมาซื้อเห็ดอย่าไปขวางหน้าร้านเพิ่น
เจ้าไป
เอาเดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวผม
ผักกูดผักหนามมีเบิดครับ
ไปบุญบั้งไฟมาก่อน
ผักอีหลอกก็มีน้ำเพิ่งก็มีครับหน่อไม้สดก็มีครับ
อันนี้เขาเอิ้นผักไงครับ
อีหลอกครับผม
ผักอีหลอก
แม่น
เฮ็ดจังไดกิน
เอาไปลวกแล้วกินเลยครับ
ลอกเลยกินเลย
แม่นครับขออนุญาตนะครับเด้อ นี่ครับ อันนี้ก็เห็ดเพาะคือกันครับ อันนี้ขายโลเท่าไหร่ครับนี่ร้านเท่านี้ครับ400ทำกันเบิดสุร้าน
เฮ็ดอันนี้จักบาทนะ ไหนคะ50 บาท ฮะ50 บาท
เห็นบ่
จานนึง
เฮ็ดคมแม่เฮ้ยเอาอยู่บ่
ลวกแล้วก็มี
โอ้
จานละร้อย
นี่
อันนี้ลวกแล้ว อันนี้จานเท่าไหร่ครับนี่
จานละร้อย
จานละร้อย
จานละ100 บาทครับพี่น้องครับมาป๊อปกินปุ๊บเลยคือไม่ต้องไปดังไฟมันเมื่อยมันยุ่งยากครับ
บ่ต้องเข้าป่าให้มันยาก
แม่นครับ โอ้โหสุดยอดครับ นี่ก็คือ ร้านขายของปลาครับที่ช่องเขาขาดครับบ้านเขาขาดครับ คุณแม่มาจากบ้านไหนครับแม่ครับ
บ้านนุ่นท่องปลาเจียงนุ่นท่อง
ปากเจียง
จ้า
โอ้มาหาซื้อเห็ดไก่เนาะแม่เนาะ
โตอยู่ไสกัน
อันผมอยู่ใกล้ๆนะแม่ท่าบอครับแม่ครับ <laughs> แถวบ้านนั้นเห็ดมาท่านได้ออกป่ะครับแม่ มาท่านได้ออกเนาะก็เลยมาหาอยู่เขาขาดก่อนเนาะแม่เนาะ <laughs> เดี๋ยวผมสีผ้าพี่น้องเลาะเบิงเห็ดครับ นี่ครับ อย่าไปเก็บมันเมื่อยได้อพี่น้องมามองเดียวครับคุ้มเลยครับนี่ร้านนี้แห่งจังครับมีหอนเห็ดละโงกครับผม
โอ้นี่เดี๋ยวข่อยกลับมาขึ้นยังอยู่นี่ข่อยมาซื้อแทน
แม่นบ่ซื้อไปพร้อมรถ
บ่ ข่อยบ่มีหม่องไว้ สวรรค์ตั้งแต่เฮ็ดละงก
โอ้ยมีหอนล่างเพิงครับ รวงพึ่งก็มีครับ
อันนี้จานเท่าไหร่จานละ 100เอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
โอ้ น้ำผึ้งก็มี รวงพึ่งก็เป็นน้ำผึ้งเดือนห้าของแท้เลยครับนี่มีฮอตตัวใช่ไหม โอ้หนังตัวนี้
แม่นครับหนัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแนวอยู่แนวกินแต่แม่นหลากหลายนี่มาเบิ่งทั้งพี่ครับ อ๋ออันนี้เห็ดยังครับนี่
ตะไคร้ค่ะ
เห็ดตะไคร้เห็ดไข่ตัวนี้แม่โอ้อันนี้จานอะไรครับเนี่ย
เฮ็ดไข่
100ค่ะ
นี่ครับพี่น้องเห็ดไข่ก็มีเห็ดละโงกก็มีมีทุกเห็ดครับ อย่าไปเก็บให้มันเมื่อยได้อพี่น้องเด้อมาหมองเดียวครับบ้านเขาขาดครับ นี่ครับจานละ100 บาทบ่ครับ
แม่นค่ะ
เนี่ยเบิ่งครับ100 บาทนี่ ขั้นไปเก็บนี่
โอ้ยบ่ได้เมื่อยครับเมื่อย
เมื่อยหนึ่งหมดเลย อันนี้เสียเงิน100เดียว
เสียเงินร้อยเดียวไปกินรถ
พร้อมเลยครับ
บ่แพงบ่แพงครับ
โอ้ย
คันแพงเพิ่นบ่ขาย
แม่นครับ นี่ผลไม้ก็มีครับบักไฟครับผม ขออนุญาตนะครับเด้อทางพี่ครับ อันนี้แห้งหลายมีหอดดอกหวานดอกกระเจียวครับ
โอ้นี่เฮ็ดไข่ปะนี่เอ้ย
อู้อันนี้แห้งจังเดียว เห็ดละโงกเบิ่งให้ท่านครับพี่น้องครับ
เฮ็ดละโงกยังเป็นไข่
โอ้โห สุดยอดครับ โอ้อันนี้เห็ดร่วมครับ โอ้ย อันนี้ก็เห็ดตะไคร้มาครับนี่ครับขออนุญาตเลยครับเด้อ
เฮ็ดไข่
อันนี้จานเท่าไหร่ครับนี่
100จ้ะ
จานละ100ที่กันโอ้อันนี้ไข่เห็ดละโงก100ที่กันบ่ครับอันนี้
200
โอ้นี่200อันนี้ดอกบานครับ อันนี้บานแล้ว อันนี้ดอกจูม
อันนี้บานกับ200ป่ะครับ อันนี้ร้อยเดียวแต่ว่าเป็นไข่อยู่
โอ้ อันเป็นไข่อันเป็นไข่ 200
200 200
อันนี้แล้วมันมีเห็ดหูแดงหลาย
โอ้นี่ครับ
จับให้ก่อนนะ100จ้ะ
เอาสูงๆนะมันก็สุดนะมัน
บ่แพงเลยครับเนี่ย ถือว่าราคาน่าซื้อมากเลยครับเพราะว่าส่วนเข้าไปเก็บส่วนเข้าจะได้ครับ อันแม่ค้านี่ก็ลบกล้องดีๆนะครับเนาะเจ้าเป็นจังไดกครับ เจ้าก็คือผู้ไข่อยู่ครับ <laughs> เจ้าคือว่าอยากออกกล้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งแม่ค้าผู้งามครับผม <laughs> อันนี้อีหยังครับเนี่ย
ปลาแดกเอื้องค่ะ
ปลาแดกเอื้อง ส่งเครื่องพร้อมบ่ครับนี่ฮะ
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วซื่อ โอ้ ซีมได้บ่ครับเนี่ย
มาใส่สูตร
ปุกเท่าใดครับนี่จังซี่
อันนี้ โอ้ ปุก 200 นี่ครับ นี่คือปลาร้าอึ่งนะครับ ปลาร้าอึ่งทรงเครื่อง ผมว่าแม่นทรงเครื่องเพื่อใส่ข้าวคั่วให้พร้อม แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปลอยซิมนะครับนะ ซิมแบบฉีกสดๆเลยนะ ป๊าดครับ อันนี้ไปเก็บมาเองบ่ครับเนี่ย
จ้า แม่นพุ่นน่ะ
ป๊าด คือหมานนะครับ อันไปได้แต่ตีใดครับนี่
ก็ตี 3 พุ่นเลย
ตี 3
แม่น
โอ้ย โพดโพครับพี่น้องครับ เทิงผู้งามเทิงหาเห็ดเก่งเนาะเจ้าเนาะ โอ้ย สุดยอดเลยครับนี่ครับ
เสือเด้อ เขาขาดนี่
เขาขาดครับ อันนี้เราหาเห็ดขายโดยเฉพาะนะครับเนาะ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯนี่เซาไปแล้วบ่ครับนี่
เซาไปแล้วจ้า
นี่ครับ เทิงผู้งามเทิงหากินเก่งครับ เราอันไปเก็บเห็ดฮากามาครับ มาปั๊บเราก็มาล้างอาบน้ำแต่งตัวมาขายครับ พร้อมขายครับ โลละ 400 ครับ ที่บ้านเขาขาดพี่น้องเอ้ย นี่ ตำบลกลางไงครับ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับ บ่ไกลบ่ไกลครับ ทางไปน้ำโสมเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเอาครับ แนวอยู่แนวกินหลายหลาย หน่อไม้ส้มหยัง มีทุกอย่างครับ แนวกินทางภาคอีสานบ้านเฮา เอาสำหรับคลิปนี้ครับ เอาส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวกบสายป่าสิฟ้าวไปเก็บเห็ดครับ มาสิบ่ทันเพิ่น แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สำบายดี